ครับผมก็กราบสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนสมาชิกเข้าสู่ในช่อง KabTang นะครับวันนี้นะครับผมมารีวิวแพลตฟอร์มของ Aix Wallet นะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเว็บ3นะครับกระเป๋าเงินสามารถที่จะใช้ได้ตามปกติ แต่มีพิเศษคือสามารถนำเหรียญมาลงทุนเพื่อ staking รับรายได้และปันผลด้วยนะครับปกติกระเป๋าเงินเว็บ3นะครับมันจะไม่มีระบบในการ staking นะครับหรือสร้างรายได้นะแต่กระเป๋า Aix Wallet นั้นนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับเป็นช่วงการโปรโมทนะครับเป็นจังหวะที่ดีและโอกาสแรกๆนะครับสำหรับการโปรโมทของแพลตฟอร์ม AIX ดังนั้นนะครับ AIX จึงจัดให้มีการสามารถที่จะนำเหรียญที่เรามีนั้น staking ลงไปโดยรับปันผลกำไรนะครับเป็นรายวันนะแต่ว่าตัวนี้เป็นการคิดอัตรากำไรรายเดือนให้เราได้ดูกันนะครับผมส่วนถ้าเราไม่ต้องการที่จะ staking หรือฝากเงิน เราสามารถที่จะถอนเงินได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ทีนี้นะครับใครที่ทำการสมัครนะครับแพลตฟอร์มของ Aix Wallet นะครับแนะนำเพื่อนสมาชิกเข้ามาที่ตั้งค่านะครับส่วนนี้เราก็เข้ามาที่คำเชื่อมโยงนะครับเพื่อที่จะสมัครรับเงิน AirDrop ฟรีนะครับ 1,000 USDT นะซึ่ง AirDrop ตัวนี้นะครับจะได้ก็ต่อเมื่อเรานำลิงก์นะครับผมจะทิ้งลิงก์ตัวนี้เป็นรหัสกระเป๋านะครับเอาไว้ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอของผมเพื่อนสมาชิก Copy นะครับแล้วก็นำมาวางในส่วนของกระเป๋าของเพื่อนสมาชิก ตรงนี้จะสามารถได้รับเหรียญ AirDrop แบบฟรีๆครับผม สำหรับตัว AirDrop ฟรีนะครับสามารถนำมาเผาหรือมา burn เหรียญได้นั่นเองนะครับซึ่งการ burn เหรียญนั้นจะทำให้เราได้รับเป็นปันผลกำไรด้วยนะครับซึ่งปันผลกำไรนั้นขึ้นอยู่กับการลงทุนของเราว่าเราทำการลงทุนหรือ staking เท่าไหร่นะครับผมและสำหรับ EP นี้นะครับเพื่อนสมาชิกหลายท่านหลายคนมีข้อสอบถามผมมาว่าทำไม Aix Wallet นะครับคิดค่าแก๊สอย่างไรนะครับเวลาโอนเหรียญเนี่ยกับกระเป๋าตังค์ตัวเนี้ยใช้ค่าแก๊สเท่าไหร่นะครับ ผมจะอ้างอิงนะครับจากกลุ่มของแอดมินของ Aix Wallet เลยนะครับว่าในส่วนของค่าธรรมเนียมหรือค่าแก๊สนะครับผมจะอ่านตรงนี้ให้ฟังนะเพื่อนสมาชิกที่ต้องการจะโอนหรือทำธุรกรรมเหรียญซึ่งเป็นเหรียญ USDT นะครับเราให้สำรองนะครับในส่วนค่าแก๊สอยู่ที่ 14-30 TRX นะครับซึ่งค่าแก๊สสำหรับการโอนเหรียญ USDT เนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ดังนั้นเวลาผมนะครับแนะนำให้เพื่อนสมาชิกทำการ staking เนี่ยผมจึงไม่แนะนำให้เล่นในส่วนของ USDT นะครับผมเพราะว่าค่าแก๊สจะแพง ตัวที่จะแนะนำก็คือตัว TRX นะครับเหรียญ TRX ค่าแก๊สถูกมากๆ เดี๋ยวไปดูกัน จากบอร์ดนะครับของแอดมินประกาศว่าถ้าเราทำธุรกรรมเกี่ยวกับเหรียญ TRX นะครับค่าธรรมเนียมสูงสุดจะอยู่ที่ 0.3 ถึง 1 TRX เท่านั้นนะครับสำหรับการโอนเหรียญนะเราโอนเหรียญเท่าไหร่ก็ตามนะครับค่าธรรมเนียมจะอยู่ประมาณนี้ 0.3 ถึง 1 TRX ซึ่งถูกมากๆนะครับเมื่อเทียบกับ USDT แต่ถ้าเรานะครับใช้ USDT ในการทำธุรกรรมนะครับในการโอนเหรียญถามว่าโอนรวดเร็วเหมือนเดิมไหมโอนรวดเร็วเหมือนเดิมแต่ค่าแก๊สค่อนข้างแพงค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นหากใครไม่ต้องการเสียค่าแก๊สแพงๆนะครับแนะนำเพื่อนสมาชิกให้ทำธุรกรรมเป็น TronLink เท่านั้นนะครับหรือเป็น TRX เท่านั้นนะครับราคาเหรียญราคาค่าแก๊สนั้นจะประหยัดจะดีกว่ามากๆเลยนะครับผมครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาแพลตฟอร์มนะครับการสร้างรายได้ staking เหรียญนะครับผมจะเน้นเป็นในส่วนของ TRX เลยนะครับสำหรับแพลตฟอร์มนี้นะเน้นในส่วนของเหรียญ TRX ย้ำๆนะครับเพราะว่าแพลตฟอร์มนี้ TRX ค่าแก๊สถูกมากๆนะครับถ้าเล่นเหรียญในสายอื่นเนี่ยมันจะค่าแก๊สแพงนะครับดังนั้นใครที่ต้องการจะ staking นะครับก็แนะนำเป็นในส่วนของ TRX ได้เลยนะครับ รับโค้ดอังเปาแจก True Money Wallet แบบฟรีๆ เข้ามาในกลุ่ม Telegram ใครยังไม่ติดตั้ง Telegram ดาวน์โหลดได้ App Store และ Play Store ติดตั้งเพื่อรับเงิน สามารถเข้าร่วมกลุ่มได้ในทุกๆวิดีโอของช่อง KabTang กดเพิ่มเติม เลื่อนลงมาด้านล่าง และกดเข้าลิงก์มาในกลุ่มเพื่อรับเงิน กติกาง่ายๆ พิมพ์แจกจริง ใต้วิดีโอของช่อง KabTang กด Subscribe กระทืบไลค์แรงๆ กดแชร์แบ่งปัน รับเงิน True Wallet ทุกวันแจกฟรีที่นี่ที่เดียว